สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับออฟฟี่ฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรไทยบ้านนะครับผม วันนี้ผมได้สั่งกิ่งพันธุ์มะเดื่อฝรั่งมานะครับผม วันนี้ผมสั่งพันธุ์ลองดูดมานะครับผมลองดูดมา จาก Shopee ซึ่งเป็นร้านอยู่ ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมนี่นะครับ ที่อยู่นะครับ เราก็ลอง มาแกะดูกันเลย ครับผม ตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับเราลองมาแกะกันดูนะครับ นะครับ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะครับ มีคู่มือมาด้วยนะครับผม จะบอกชัดเจนเลยนะครับว่าพันธุ์ไหนเป็นพันธุ์ไหน อันนี้คือพันธุ์ลองดูดนะครับผม ลองดูดมีคู่มือ สำหรับการปักชำด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามา ปักชำนะครับผม ส่วนอีกพันธุ์หนึ่งนี่นะครับ LS Ugo นะครับ ผมสั่งมา150 บาทนะครับผม150 บาทต่อ1ชุดนะครับ เรามาลองดูข้างในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เขาบอกด้วยนะครับว่าถ้าเกิดสั่งมาแล้ว ถ้ายังไม่พร้อมที่จะชำก็ให้มัดแบบนี้ไว้แล้วก็แช่เย็นไว้นะครับแต่ผมจะชำเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ กิ่งใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใหญ่มาก อันนี้คือพันธุ์ LS นะครับผม อันนี้คือพันธุ์นี้นะครับผม LS Ugo อะไรไม่รู้ ส่วนนี้คือพันธุ์ลองดูดนะครับผม ลองดูด แกะออกมานี่เพื่อนๆก็ต้องเอาไปแช่น้ำยาเร่งรากก่อนนะครับผมเพื่อที่จะเร่งให้มัน แตกรากเร็วเกิดเร็วนะครับนี่นะครับผม2 4 6โอ้แถมมา1ปกติ เขาจะให้มา5นะครับ นี่นะครับผม ผมสั่งไป3 วันถึงนะครับ เนี่ยครับ อันนี้พันลองดูด เพื่อนๆบางคนก็ไปแช่น้ำยาเลี้ยงรากบางคนก็ไม่แช่นะครับผมส่วนผม ไม่แช่นะครับผม ผมจะ ปักชำเลยครับผม เราไปดูครับว่าปักชำแบบไหน โดยวิธีการปักชำของผมนะครับผมจะ เตรียมกระถางแบบนี้ไว้นะครับ นี่ เตรียมกระถางไว้ ใส่ดินลงไปดินของผมผสมแบบไหนก็คือดินของผม ผสมพิษมอสบวกกับ ดินทรายแถวบ้านนี่แหละครับผม แล้วก็แกบดำ นะครับวิธีปลูกนะครับผมก็ปักลงไปปักเหมือนกับปลูก มันสำปะหลังครับถ้าเกิดใครปลูกมันสำปะหลัง มาครับก็ปักลงไปเลยครับ จะปักเฉียงปักตรงก็ได้แต่ผมปักตรงครับผม ปักลงไป ผมจะปักลึกหน่อยเพราะว่า ถ้าเกิดปักตื้นเดี๋ยวโอกาสบางทีมัน ตามัน บางตามันไม่มีรากงอกออกมานะครับผม นะครับบางที ปักไปแค่นี้ปุ๊บ บางทีรากไม่งอกตานี้รากไม่งอก มันก็จะเสียเปล่านะครับผม ปักลงไปสัก2ข้อนะครับผม2ข้อตา นะครับ นี่นะครับ ระวังปักผิดนะครับผม ปักผิดนี้ซวยเลยนะครับผม หันตาขึ้นนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมอย่าไปเสียดายไอ้ต้นที่มัน แตกใบอย่างนี้นะครับเอาออกเลยก็ได้ ไม่ใครไม่เอาออกก็ปล่อยไว้ นี่นะครับ ผมก็ปักลงไปเลยนะครับ นี่นะครับปักลงไปเลย โอเคครับขั้นตอนการ ปัก ชำ กิ่งมะเดื่อฝรั่งก็มีเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวผมพาไปดู กิ่งที่ผมได้ปักเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ใช้เวลาระยะเวลานานแค่ไหนถึง จะแตกยอดนะครับผมแตกยอดได้เท่าที่ ผมทำมานะครับก็ไปดูกันเลยครับ ครับผมจะพามาดูต้นมะเดื่อฝรั่งที่ผม ปักชำไว้นะครับผม นี่นะครับผมผ่านมา ได้3 อาทิตย์นะครับ นี่ ซื้อมา150 บาทได้6กิ่งครับ ตายไป1นี่นะครับ ตายไป1กิ่ง กำลังสวยเลยนะครับหวังว่าคงจะรอดนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะรอดแล้วแหละถ้าเกิดโตได้ขนาดนี้ อันนี้อายุประมาณ3สัปดาห์นะครับ3สัปดาห์ก็ได้ประมาณนี้ ถามว่าพันธุ์อะไรนะครับผมไอ้นี่พันธุ์บราวน์ตุรกีนะครับผม ผมก็ยังไม่เคยชิมมะเดื่อฝรั่งนะครับ เคยชิมแต่มะเดื่อ ประเทศไทยแล้วนะครับผม <laughs> ตามริมฝั่งแม่น้ำบ้านผมอยู่ริมแม่น้ำชีก็กิน ก็เคยกินไม่อร่อยนะครับไม่อร่อยเม็ดเยอะมากเห็นแต่นกกินนะครับ มะเดื่อฝรั่งของไทยนะครับ ไม่ใช่สิ มะเดื่อของประเทศไทยเองนะครับไม่ใช่มะเดื่อฝรั่ง ครับเดี๋ยว ผ่านไปสักระยะสำหรับกิ่งพันธุ์ที่ผมปักชำเมื่อกี้แต่ผมจะมาอัปเดตให้ชมนะครับ ส่วนกิ่งพันธุ์ที่ผมอัปเดตเมื่อกี้นะครับ ปักชำเมื่อกี้นะครับผมนี่นะครับ ปักชำเรียบร้อย รดน้ำเรียบร้อยนะครับนี่นะครับ อีกประมาณสัก1สัปดาห์ก็คงจะ แตกยอดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ